สวัสดีครับผมปอนนะครับจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับผมมีตัว 4 ประตูรุ่นสปอร์ตนะครับคันนี้จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันราคาขายรุ่นนี้อยู่ที่ 974,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมต้องบอกก่อนว่าคันนี้มีเจ้าของนะครับลูกค้าสั่งแต่งทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเริ่มจากชุดแต่งด้านหน้าคันนี้เราใส่ชุดแต่งแบบ Victor นะครับ ในตัวชุดแต่ง Victor เนี่ยจะมีตัวกระจังหน้าที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ จะไม่เหมือนกับที่อื่นนะอันนี้คือแบรนด์ Victor เลยมีเพจการันตีให้นะครับว่าการันตีแท้แน่นอนนะครับตัวดีไซน์กระจังหน้าจะเป็นแบบ ก้านๆซี่ๆตรงๆแบบนี้แล้วก็มีรังผึ้ง ในช่องนะครับสำหรับรถรุ่นที่มันมีกล้องหน้านี่ตำแหน่งกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ชุดหน้าเนี่ยจะเป็นตัวสเกิร์ต ครอบทับตัวกันชนหน้าได้เลยนะครับตัวนี้ไม่ต้องยกกันชนหน้าลงแล้วใส่นะประกบได้เลยเป็นเหมือนตัวสเกิร์ตรถเก๋งอะไรอย่างนั้นเลยใส่ได้สีเป็นสีดำเงาตัวรถนะครับตัดดำด้านแล้วก็ชายล่างเป็นสีเทาแล้วก็ด้านล่างนี่ มีพ่นคำว่า Victor ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้คือโดยรวม และส่วนของตัวกระจังหน้าอีกนิดนึง จะมีไฟแบบนี้เป็นไฟหรี่เห็นปะ เป็น LED นะครับฝังอยู่ด้านในเป็นสีขาวแล้วก็ด้านบนตัวสกู๊ปที่เลือกใช้นะครับคันนี้ใช้สกู๊ปทรงฟิตแต่ว่าตัวโลโก้เนี่ยเป็นโลโก้ม้า ตัวสกู๊ปเนี่ยมีให้เลือกหลายโลโก้กระทิงม้าแล้วก็อะไรอันนะ กระทิงม้าแรด3ตัว แล้วก็มีอะคริลิก เป็นสีบรอนเงินคำว่า Ranger ที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด 2.0 ลิตรนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันทำงานควบคู่กับเกียร์ออโต้ 6 สปีด ตัวชุดเทอร์โบนะครับระบายความร้อนด้วยชุดอินเตอร์คูลเลอร์ ไดชาร์จอยู่ด้านบนสามารถลุยน้ำสูงสุดสูงถึง 80 เซนแล้วก็คันนี้มีการจัดทรงยกช่วงล่างนะ รถสูงขึ้นก็สามารถลุยได้สูงขึ้นกว่าเดิม ตัวรถรุ่นใหม่ของ Ford Next Gen ตัวเครื่องยนต์ พัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับไม่ใช่พัดลมที่มันติดหน้าเครื่องนะ นี่การ service ง่ายกว่าเดิมเพราะว่ามันมีพื้นที่ เดี๋ยวเรามาดูกัน การ warranty ผมพูดไปยัง warranty 5 ปี 150,000นะครับแล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนตัวซุ้มล้อ Victor เช่นกันนะครับมาพร้อมกับตัวชุดแต่งมันจะมาครบเซตมันนะ ขนาดเนี่ยประมาณ 6 นิ้วเป็นแบบทรงเหลี่ยมแล้วก็มีคลิปแบบนี้ แล้วก็มีเพจ Victor มาด้วยนะครับการันตีได้แน่นอนว่ามันเป็นของแท้ สำหรับช่วงล่างแล้วก็ล้อแม็กเอายังไงก่อน ช่วงล่างก่อนละกันคันนี้จัดทรงยก 2 นิ้วด้วยการรองก้อนที่หัวโช้คปีกนกเดิมเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับ แล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยของเดิมรุ่นนี้เป็นแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้ว คันนี้เป็นใหม่เป็นแม็กขอบ 20 แล้วก็ออฟเซ็ตติดลบ 18 ใส่ยางเป็นยาง full size ไซส์ 33 คูณ 12.5 R20 เป็นยาง MT ก็คือยาง mud terrain นะครับ ดอกยางค่อนข้างใหญ่นะ ยางตัวนี้วิ่งค่อนข้างมีเสียงดังนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ชอบต้องใช้เป็นยาง AT แน่นอนนะครับ AT วิ่งเงียบกว่านะครับ อ่ะ สติกเกอร์ด้านข้างเป็นลายเสือเขี้ยวดาบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบชิ้นเดียว สกรีนลายเข้าไปนะครับ แบบชิ้นเดียวเลย ไม่มีลายตัดต่อ เราหลังคาเป็นแบบทรง Wildtrak แล้วก็ roll bar roll bar ที่เลือกใช้เป็น roll bar Hamer นะครับ รุ่น Night Fury หรือที่บางคนเรียกเป็นแบบปืนกลนั่นเองนี่ปืนกลแบบไหนก็คือแบบเป็นกระบองกระบองแบบนี้ปืนกล แล้วก็ด้านข้างมีตัวเหยียบให้จากโรงงานทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเดิมใส่ตัวครอบ ฝาท้าย มีข้อฝาท้ายนะครับ เป็นสีดำด้านตัวหนังสือ FORD เป็นสีดำ ตัดขอบสีดำเงา ประมาณนี้ แล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger เป็นสีส้มกันชนท้ายเดิมมีอยู่แล้ว คันนี้ยก 2 นิ้วด้วยการรองก้อนด้านท้ายเช่นกันนะครับ ตัวก้อนเนี่ย มันจะวางอยู่แล้วก็แหนบจะวางอยู่บนก้อนนะ เป็นก้อนสีฟ้าๆเห็นไหมยก 2 นิ้วนะครับคันนี้ โช้ครุ่นนี้ดีอยู่แล้วนะ เป็นแบบ monotube นะครับ อ่ะ liner มีใส่ให้ครบเลย ลูกค้าซื้อไปแต่งหล่อแล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ตัวระบบภายในรุ่นนี้มันคือตัวรองท็อปนะ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดแผงข้างตัวนี้ก็เป็นหนัง ระบบไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า central lock มีให้ครบนะครับ ระบบ push start นี่เหยียบปุ๊บ กดปุ๊บ สตาร์ทติดปั๊บ ไฟหน้าออโต้ หน้าจอเรือนไมล์ขนาด 8 นิ้วพวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทางแบบนี้ นี่ ขึ้นลงแบบนี้ ปรับได้ 4 ทิศทางเห็นป่ะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับ เบามากนะ แล้วก็ตัวหน้าจอกลางขนาด 10.1 รองรับ Apple CarPlay Android Auto สามารถโหลด Ford Pass เชื่อมต่อ Ford Pass สตาร์ทรถผ่านมือถือได้สำหรับเกียร์ออโต้ หัวเกียร์มีบวกลบบวกลบคืออะไรก็คือเล่นเกียร์นะครับ เหมือน change เกียร์นั่นเอง 1 2 3 4 5 6ประมาณนี้ แล้วก็กระจกตัดแสง กระจกมองหลังตัดแสง เบาะเป็นเบาะหนังจากโรงงานแต่ยังไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับมี wireless charge ด้วยนะตัวนี้ มี wireless charge ด้วย wireless charge ก็คือที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนั่นเอง คันนี้มันคือตัวรองท็อปนะ ผมบอกเลย อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ ราคาก็กำลังน่ารัก 974,000 บาท ไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจรถยนต์ฟอร์ดป้ายแดงแต่งออกจากโชว์รูมทักได้ที่เบอร์ 086-344-0739 นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ไฟแนนซ์ผ่าน แต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ด้วย ทุกอย่างจัดการให้หมดเลยก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ปอนฟอร์ดแล้วก็เพจนะ ผมมีเพจด้วยเพจปอนฟอร์ดนะครับ ชื่อเดียวกับ YouTube เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ หรือสนใจทักได้ที่เบอร์ 086 344 0739 นะครับ สวัสดีครับ